ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันหกร้อยสามสิบหก สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บทที่ สามพันหกร้อยสามสิบหก กล่าวในแง่ใหญ่คือสามารถเป็นวีรบุรุษของระบบการแพทย์อเมริกาได้ ท้ายที่สุดไม่ว่าใครจะเป็นผู้แนะนำยาวิเศษนี้ให้กับสหรัฐอเมริกา ก็จะกลายเป็นปูชนียบุคคลที่ประชาชนรู้สึกขอบคุณ ดังนั้น เขาจึงมุ่งมั่นที่จะเอาชนะยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียน และในระหว่างที่เขาขับรถไปที่อย.เมโยคลินิกได้ส่งวิดีโอบันทึกฉบับเต็มของจิมมี่ที่กินยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนเมื่อคืนนี้และข้อมูลเพทซีทีที่เกี่ยวข้องไปยังกระทรวงสาธารณสุขและบริการมนุษย์ของสหรัฐอเมริกา ในสหรัฐอเมริกา อย.หรือที่รู้จักในชื่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นองค์กรที่ค่อนข้างอิสระ มันได้รับอนุญาตให้จัดตั้งโดยตรงจากรัฐสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกา และยังเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายสูงสุดในด้านอาหารและยาอีกด้วย แต่โรงพยาบาลในอเมริกาไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของอย.โรงพยาบาลทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนล้วนอยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ นับเป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในด้านการรักษาโรคมะเร็ง เป็นเรื่องธรรมดาที่เมโยคลินิกจะรายงานเหตุการณ์นี้ต่อหน่วยงานระดับสูงในเวลาที่เหมาะสม หัวหน้ากระทรวงสาธารณสุขที่บริหารจัดการระบบโรงพยาบาล หลังจากอ่านข้อมูลทั้งหมดที่ส่งมาโดยศูนย์เมโยแล้ว เขาตกใจจนทำกาแฟหกใส่แป้นพิมพ์โดยไม่รู้ตัว เขาวิ่งเข้าไปในห้องรัฐมนตรีด้วยความตื่นตระหนกและโพล่งออกมา พนะท่านเมโยคลินิกได้ส่งข้อความมาว่าบริษัทยาในหวาเซียได้ค้นพบยาเฉพาะทางที่รักษาโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยานี้ได้รับการตรวจสอบโดยพวกเขา ได้ผลมากกว่าการรักษาโรคมะเร็งที่เรารู้จักในปัจจุบันอะไรนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและบริการมนุษย์รอดเดอริกกล่าวด้วยความประหลาดใจ มีเรื่องแบบนี้จริงหรือ จริงแท้แน่นอน ผู้รับผิดชอบพูดอย่างรวดเร็ว ฉันได้อ่านข้อมูลแล้ว หากดูแค่ผลลัพธ์อาจทำให้คนคิดว่าเป็นการสำแดงอิทธิฤทธิ์ของพระเยซู รัฐมนตรีกล่าวทันทีว่า นำคอมพิวเตอร์ของคุณมารายงานฉันด้วยความระมัดระวัง นอกจากนี้ ฉันต้องการดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้โทรเข้าโทรศัพท์มือถือของสมิธโดยตรง เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วสมิธเพิ่งเสร็จสิ้นการประมวลผลไฟล์อนุมัติสำหรับยาผงกระเพาะจิ่วเสียน และไฟล์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้รับการประทับตราอนุมัติ หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จเขาก็ขอให้เลขาจองตั๋วไปหวาเซี่ยทันที เที่ยวบินล่าสุดจะออกเดินทางในอีกสองชั่วโมงครึ่ง สมิธจึงกลับไปเอาหนังสือเดินทางที่บ้านทันที ก่อนจะไปโรงพยาบาลเพื่อดูอาการของลูกชายแล้วรีบไปสนามบิน ทันทีที่เขานั่งประจำที่บนเครื่องบินก็ได้รับโทรศัพท์จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเห็นข้อมูลหมายเลขผู้โทรเขาอดที่จะรู้สึกประหลาดใจไม่ได้เล็กน้อย แม้ว่าเขาและกระทรวงสาธารณสุขล้วนเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ แต่ก็มีเพียงบางส่วนที่คาบเกี่ยวกัน ดังนั้นจึงไม่มีการสื่อสารกันมากนักในวันธรรมดา เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโทรมาตอนนี้ เขารู้ทันทีว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนอย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงรีบรับโทรศัพท์แล้วเปิดปากถาม คุณรัสเกอร์ คุณโทรหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า อีกฝ่ายถามอย่างตื่นเต้นและกระตือรือร้น สมิธ ฉันได้ยินมาว่าคุณมียาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียน สมิธไม่แปลกใจเลยแม้แต่น้อยจึงตอบกลับไปโดยตรงว่า ถูกต้อง มันเป็นตัวอย่างที่บริษัทยาหัวเซี่ยมอบให้ฉัน คนของเมโยคลินิกรายงานสถานการณ์ให้คุณทราบงั้นหรือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวอย่างเร่งรีบ สถานการณ์มาถึงทำเนียบขาวแล้วเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวแนะนำไม่ว่าในกรณีใดก็ตามจะต้องนำยานี้ออกสู่ตลาดสหรัฐอเมริกา และยิ่งเร็วยิ่งดี คุณมีลำดับเวลาโดยประมาณหรือไม่ สมิธตกตะลึงและโพล่งคำถามออกมา คุณรัสเกอร์ ฉันไม่แปลกใจเลยที่ข้อความนี้ส่งถึงคุณแต่ทำไมไปถึงทำเนียบขาวเร็วจัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าทำเนียบขาวเปิดบรรทัดฐานพิเศษให้เราเมื่อสามปีที่แล้ว เมื่อมีการพัฒนาของโรคสำคัญที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง เราต้องรายงานไปยังทำเนียบขาวโดยเร็วที่สุด พูดถึงเรื่องนี้เขารีบถาม สมิธ ฉันได้จัดให้ผู้เชี่ยวชาญอ่านบันทึกของเมโยคลินิก ยานั้นวิเศษจริงๆ หากมีการนำเข้าสู่สหรัฐอเมริกา มันจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเรา สรุปแล้วสามารถนำเข้ามาได้เมื่อไหร่ แล้วจะตั้งราคาอย่างไรหลังจากที่นำเข้ามา สิ่งเหล่านี้คุณมีแผนในใจแล้วหรือยัง สมิธกล่าวอย่างเขินอาย ตอนนี้ฉันไม่มีคำพูดสุดท้ายของประเด็นเหล่านี้ คำพูดสุดท้ายอยู่ที่จิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอล ตอนนี้ฉันอยู่บนเครื่องบินเตรียมไปหวาเซี่ยเพื่อพูดคุยกับพวกเขา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวอย่างเร่งรีบ งั้นคุณต้องหาทางพบกับผู้รับผิดชอบสูงสุดของจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอล ถามเขาว่าเขาสามารถโอนสิทธิบัตรเทคโนโลยีของยานี้ได้ในราคาเท่าไหร่ ตราบใดที่เขายินดีโอนก็ให้เขาเปิดราคาได้ตามต้องการ สมิธกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า หากยานี้สามารถผลิตได้เป็นจำนวนมากจริงๆงั้นแนวโน้มทางการตลาดของมันเกรงว่าอาจมียอดขายอย่างน้อย หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ไม่ว่าใครที่มีสิทธิบัตรประเภทนี้ เกรงว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะยินดีโอน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวอย่างจริงจัง คุณปล่อยให้เขาเปิดราคาได้ตามต้องการ ทำเนียบขาวไม่กลัวราคาที่เขาเปิด แค่กลัวเขาจะไม่ขายบทที่ สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ความปรารถนาในสิทธิบัตรยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนของทำเนียบขาว ในมุมมองของสมิธนั้นทั้งคาดไม่ถึงและสมเหตุสมผล เมื่อกรมอนามัยรายงานข้อมูลนี้ต่อทำเนียบขาวย่อมเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะปล่อยโอกาสดีๆเช่นนี้ทิ้งไป แต่ไม่ว่าจะสามารถรับสิทธิบัตรได้หรือไม่นั่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเขา ยาตัวชนิดนี้ก็เปรียบเสมือนเครื่องปริ้นเงินชั้นยอด ตราบใดที่คนยังมองการไกลอยู่บ้างก็เป็นไปไม่ได้ที่จะขายสิทธิบัตรนี้ออกไป แต่สมิธไม่ได้เทน้ำเย็นใส่อีกฝ่าย เขากล่าวอย่างเห็นด้วยว่า รอหลังจากที่ฉันได้พบกับผู้รับผิดชอบของอีกฝ่าย ฉันจะพยายามส่งเสริมเรื่องนี้อย่างเต็มที่ ว่าแล้วสมิธก็กล่าวอีกครั้ง แต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ฉันกลัวว่าจะไม่สามารถจัดการได้เพียงลำพัง ทำเนียบขาวควรส่งผู้เจรจามาสักสองสามคนหรือไม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปฏิเสธทันที เรื่องแบบนี้ไม่ดีที่จะให้ทำเนียบขาวออกหน้า ถ้าข่าวแพร่ออกไปจะทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าทำเนียบขาวมีเจตนาที่จะควบคุมวงการแพทย์ เมื่อรัฐบาลทั่วโลกเริ่มเข้าไปแทรกแซง เรื่องนี้คงไม่ง่ายที่จะสนับสนุน ว่าแล้วอีกฝ่ายยังย้ำเตือนอีกว่า คุณเดินทางไปครั้งนี้ ให้หยั่งเชิงน้ำเสียงของอีกฝ่ายก่อน หากอีกฝ่ายสนใจที่จะทำข้อตกลงหรือเรียกร้องเงินเพิ่ม ฉันก็แค่โทรหาผู้รับผิดชอบของจอห์นสัน แอนด์จอห์นสันและปล่อยให้พวกเขาออกมาซื้อสิทธิบัตรนี้ สมิธพูดไม่ออกในใจคิดว่า ทำเนียบขาวมีวิธีที่ดีมากในการดำเนินงานลักษณะนี้ พวกเขาจะรับรู้ข้อมูลนี้ก่อน จากนั้นเก็บผลไม้แล้วส่งให้บริษัทชั้นนำอย่างจอห์นสัน แอนด์จอห์นสันเอาไปกินทันทีที่จอห์นสัน แอนด์จอห์นสันได้รับสิทธิบัตรยาชั้นนำตัวนี้จะไม่บินได้เลยเหรอ เวลานี้อีกฝ่ายยังคงเตือนเขาต่อไปอีกว่า สมิธต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จลุล่วง เมื่อสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จในการรับโอนสิทธิบัตรแล้ว จอห์นสัน แอนด์จอห์นสัน จะมอบอย่างน้อย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายต่อปี เพื่อดูแลความสัมพันธ์ทั้งคุณและฉัน นี่คือเค้กก้อนโต หัวใจของสมิธอดไม่ได้ที่จะช็อกทันทีที่ยามีโอกาสออกสู่ตลาดอย่างเต็มที่ ยอดขายปีละหนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐจะเป็นเรื่องง่าย คำนวณจากไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับอย่างน้อยก็มีมูลค่าหลายพันล้านเหรียญสหรัฐเงินสำหรับจัดการความสัมพันธ์หลายพันล้านเหรียญ แม้ว่าตัวเองจะได้ส่วนแบ่งแค่ขอบขอบมุมมุมก็เกรงว่าจะได้รับเป็นหลักร้อยล้าน คิดถึงตรงนี้หัวใจของเขาก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้เขาพูดอย่างรวดเร็วว่าผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เรื่องนี้กลายเป็นจริง อีกฝ่ายตอบรับด้วยความพึงพอใจแล้วกล่าวอีกครั้งว่า สมิธ ทำเนียบขาวยังคงมีคำแนะนำหากไม่สามารถขอรับสิทธิบัตรสำหรับยาตัวนี้ได้ก็ต้องใช้วิธีแตกสูตรยา แต่ยาทั้งเจ็ดเม็ดที่คุณได้รับก่อนหน้านี้ ลูกชายคุณกินเข้าไปทั้งหมดไม่มีตัวอย่างเหลือแม้แต่น้อย ดังนั้นครั้งนี้คุณต้องเอายาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนกลับมาบ้าง สมิธถามด้วยความประหลาดใจ หากไม่สามารถขอรับสิทธิบัตรได้เราก็แค่ทำการแตกสูตรยาของอีกฝ่ายโดยตรง นี่จะเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของระบบสิทธิบัตรยาทั้งหมดของเรา ทำแบบนี้ไม่เสี่ยงเกินไปเหรอ คุณกลัวอะไร อีกฝ่ายพูดอย่างเฉยเมย เราจะไม่ทำเรื่องแบบนี้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน ถึงเวลานั้นหลังจากที่เราพิชิตสูตรได้แล้วก็แค่ส่งมอบสูตรนี้ให้กับบริษัทยาอินเดียที่เราถือหุ้นอยู่ทำการผลิต ไม่ว่าจะอย่างไรอินเดียก็ไม่ยอมรับเรื่องสิทธิบัตรยาอยู่ดี สมิธเข้าใจเจตนาของอีกฝ่ายทันที ถ้าซื้อไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนไปขโมย หลังจากขโมยแล้วก็นำไปผลิตในอินเดีย วิธีนี้จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทางกฎหมายได้ ยาสามัญของอินเดียเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมาโดยตลอดเหตุผลที่พวกเขาสามารถลอกเลียนแบบยาชนิดต่างๆได้อย่างโจ่งแจ้งก็เพราะกฎหมายของประเทศไม่รับรองสิทธิบัตรยา ดังนั้นเรื่องประเภทนี้จึงไม่ผิดกฎหมายในอินเดีย ในใจของสมิธต่อต้านกลยุทธ์แบบนี้ไม่มากก็น้อย ท้ายที่สุดเขามาจากภูมิหลังทางวิชาการและเคารพสิทธิบัตรยาเป็นอย่างมาก เฉกเช่นเดียวกับที่ผู้เขียนเคารพในลิขสิทธิ์มากที่สุด ให้เขามีส่วนร่วมในการละเมิดสิทธิบัตรยานั้นเท่ากับการปล่อยให้คนทำงานมาหลายปีไปลอกเลียนแบบความรู้สึกลึกซึ้งในการสร้างสรรค์ผลงานของผู้เขียน เขาไม่อยากมีส่วนร่วมในเรื่องแบบนี้จริงๆดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแบ่งรับแบ่งสู้ ฉันรู้แล้ว ฉันจะพยายามหาทางส่งเสริมเรื่องสิทธิบัตรอย่างเต็มที่และฉันจะบอกคุณทันทีที่ฉันมีข้อมูล อีกฝ่ายไม่พูดอะไรมากเพียงเตือนว่า หากมีข้อมูลใดๆรีบติดต่อฉันโดยเร็วที่สุดตกลง